มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว <laughs> หา โอ้ย ลืมตอนนี้ ลืมหยังบ่ลืมเว้ย ลืมข้าวอะ ลืมซื้อหยัง <laughs> หันก็ได้
ประกอบครับ ทีนี้ได้อะไหล่มาแล้วครับ เพลานะครับ เพลากลาง เพลากลางตัวเดินครับ มันรูดครับ ฟันมันหมดครับ ฟันหมด เบิดคักเบิดแน่เลยพี่น้อง หมดแบบไม่เกาะเลยครับ
ความแข็งแกร่ง
ขั้นตอนของการประกอบเฟืองตัวเดิน
ย่านวัยรุ่น ย่านบ่ทันสมัยเนาะ เออ ย่านบ่ทันวัยรุ่นเนาะ
ว่าเสียงเดียวนะ แกเอ้ย จะเตะฝ่าเนี่ย เสียงมันติด วันนี้เนี่ย เดี๋ยวมันจะแตกหมู่เลยนะ ไว้หัวนะ
เติมน้ำมันครับ เมื่อวานเติมไป 2 แกลลอน มื้อนี้ใส่อีกแกลลอนหนึ่ง เมื่อวานเอาเป่งถิ่มเลยเมื่อวานนี่ เปิดออกปานขี้ตม
ปิดปั๊มด้วยวะ โอ้ย ปิดปั๊มด้วย
ปิดปั๊มแน่ว่าซั่น อยากไป
นั่น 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 นั่น
ตัวแดงๆ
เออ กดลง
เอากล่องมาเป่าเนี่ย โลน
เป่าแม่ เอาเป่ากล่อง เป่าหยังเลย เต็มที่เลย
ซ้ำมี
บ่มีแนวเป่าเด้
ซ้ำมีอันลมไง
ถ้าอันของอันห่างๆ จะเอามาเป่าเด้อ มันขาด
<laughs> ลมแฮง
เออ
ลมแรง
มาบอกเห็นคนเอามันมาเป่า <laughs> เดี๋ยวเขาไปกองขาด
<laughs> ได้ซื้อใหม่เลย
เห็นคนล้ม พากันขนมาขนมาเนาะ ไปหนึ่งกองเก่าเนาะ เดี๋ยวเขาไปกองขาด เห็นเขาเป่า เขาเป่าเขาแม่
ได้ซื้อใหม่เลยเนาะ
แล้วเราเป็นคุยเลยเนาะ เออ ว่าซั่นว่า ได้ยินแต่เฮือ โอ้ย เจ้าเบิ่งทางลมผมแน่สนอก มันยิงฮอดล้อ 10 ล้อได้อยู่เด้เนาะ
เอา จากที่หยุดมา 2-3 ชั่วโมงครับพี่น้องในการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเพลา เพลาขับครับ เพลาขับรูดนะครับ เพลาขับเฟืองจักรวาลครับ เฟืองตัวเดิน รูดปื๊ดเลยครับ มันน่าจะ ร่อนมานานแล้วล่ะครับผม เพราะว่ามันมีอาการมีเสียงดังมานานแล้วครับ โชคดีที่ข้างในไม่เป็นไรครับ เป็นแต่เฉพาะเพลา ก็เงียบกว่าเดิมอยู่ครับผม ไอ้ที่มันเสียงดัง ช็อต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 นะไม่ใช่เสียงตัวเดินนะพี่น้องเป็นเสียงโซ่ครับ เป็นเสียงโซ่ เสียงโซ่ครับ ลอกนาครับ ดินหนาอยู่ครับแต่ว่าบ่ให้ลอกเบิดครับ บ่ให้ลอกลงจำนะครับ ลอกลงแค่นี้ก็ได้เยอะนะครับเนี่ย งานเทิงได้ลอกอีกแห่งสิ อึดกับดิน แต่ว่าหม่องลงนี่สิหลายปานใดครับ ไม่รู้ว่าเขาจะลงเท่าไหร่นะครับ วิ่ง3คันครับงานทอย ยืนตักแบบชิวๆครับน้องสายฝน รถดำไม่ทันครับ วิ่ง3คันไม่ทันครับ เพราะว่ามัน เป็นการทอยที่ ไกลพอสมควรครับผม ขอบคุณครับ พอแล้วบ่ โอ้ ดินแข็งเนี่ยพี่น้อง ดินแข็งครับ เอาพอแล้วบ่วะ สิพอเร็วแท้ นึกว่าพอ คันนี้รู้สึกว่ามันตูดสั้นไปหน่อยครับเนาะ เฮียจ่อยขายทุกคันนะครับ รถดำนะครับ มีใครมองหาอยู่ก็มาเลือกเอาได้เลยนะครับ มีตั้งแต่ 50 กว่าไปถึง 60 70 ครับผม คันนี้ราคาน่าจะอยู่ที่ 50 กว่าครับผม 50 60 นะครับ มาเบิ่งเอาครับพี่น้อง ใส่ดีอยู่ครับ 175 FC 89J ครับ ไม่ใช่ 8J นะพี่น้อง 9J ครับ เครื่องยนต์ 5 สูบครับ 175 Direct Injection ไม่มีเทอร์โบครับ รุ่นนี้ กระบะตาฮักดีคันนี้ สั้นๆ น่าจะ 3 เมตร 50 ครับ กระบะคันนี้ครับ เล็กๆ กระทัดรัด ใส่แป๊บเดียวเต็มครับ กระบะแบบนี้ครับผม